สวัสดีครับ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน พบกับมาสเตอร์ภูในวิชาสังคมศึกษากันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้มาสเตอร์จะมานำเสนอในเรื่อง ลักษณะทางเศรษฐกิจของทวีปแอฟริกา ก่อนอื่น นักเรียนควรรู้วัตถุประสงค์ในการเรียนของวันนี้กันก่อนนะครับ คือ 1. นักเรียนวิเคราะห์ลักษณะ ทางเศรษฐกิจของทวีปแอฟริกาได้ และ 2. นักเรียนมีความสนใจในการเรียนรู้เรื่องลักษณะทางเศรษฐกิจของทวีปแอฟริกานะครับ ประเทศในทวีปแอฟริกาส่วนใหญ่นะครับ จัดอยู่ในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา และมีฐานะยากจน มีความแตกต่างกันระหว่างประเทศกลุ่มร่ำรวยกับประเทศกลุ่มยากจนอย่างเด่นชัด โดยอุปสรรคสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของทวีปแอฟริกา เช่น ประสบปัญหาความแห้งแล้ง ความขัดแย้งทางการเมือง ประชากรขาดการศึกษา ขาดแคลนเงินทุนและเทคโนโลยีเป็นต้นนะครับ ครับ ต่อไปนี้นักเรียนจะได้รับชมตัวอย่างลักษณะทางเศรษฐกิจของประเทศในทวีปแอฟริกากันก่อนนะครับ
รู้หรือไม่ว่าในอดีต เมื่อชาวตะวันตกขยายอาณานิคมเข้าไปที่ทวีปแอฟริกา สมัยนั้นชนเผ่าแอฟริกันไม่ได้ต้องการเงิน แต่ต้องการอาวุธจากชาวตะวันตกเพื่อนำไปต่อสู้กันเอง เรื่องนี้จึงทำให้หัวหน้าเผ่าต่างๆ ในทวีปแอฟริกาขายทาสเพื่อมาแลกเป็นอาวุธ ไนจีเรียนับเป็นศูนย์กลางของการค้าทาสที่สำคัญ และตอนนี้ได้กลายเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในแอฟริกา ไนจีเรียนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษมาตั้งแต่ปี 1851 โดยอังกฤษปกครองไนจีเรียกว่า 109 ปี ก่อนที่ไนจีเรียจะได้รับเอกราชในปี 1960 และนั่นทำให้ไนจีเรียใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการในปัจจุบัน ตอนนี้ไนจีเรียมีประชากรประมาณ 200 ล้านคน มากเป็นลำดับที่ 7 ของโลก และมากที่สุดในทวีปแอฟริกา แต่ที่น่าสนใจก็คือ ไนจีเรียมีมูลค่า GDP เท่ากับ 12.1 ล้านล้านบาท ซึ่งใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกา โดยไนจีเรียนั้นมีพื้นที่ใหญ่กว่าประเทศไทยเกือบ 2 เท่า และยังเป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งทางทรัพยากรธรรมชาติ ประเทศหนึ่งของโลก โดยเฉพาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ จึงไม่แปลกที่เราจะเห็นบริษัทพลังงานระดับโลกหลายแห่ง เข้าไปดำเนินการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม เช่น เชล เชฟรอน ประมาณ 95% ของการผลิตปิโตรเลียมที่ไนจีเรีย ดำเนินการภายใต้ Nigerian National Petroleum Commission ซึ่งเป็นการรวมทุนกันระหว่างบริษัทพลังงานต่างชาติกับรัฐบาลไนจีเรีย โดยรายจ่ายจากการขายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนั้น คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 40% ของมูลค่า GDP และกว่า 80% เป็นรายได้ของรัฐบาล ไนจีเรียยังมีตลาดหลักทรัพย์ที่ชื่อว่า Nigerian Stock Exchange ก่อตั้งขึ้นในปี 1960 โดยในปี 2018 มีจำนวนบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ 169 บริษัท โดยมีมูลค่ารวมกันประมาณ 1.2 ล้านล้านบาท ซึ่งมีมูลค่าพอๆกับบริษัทปตท.เพียงบริษัทเดียว แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าในไนจีเรียจะเป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติ แต่กลับเป็นประเทศที่มีสัดส่วนประชากรยากจนมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ในปี 2018 มีชาวไนจีเรียกว่า 87 ล้านคน หรือเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรที่มีรายได้วันละไม่ถึง 1.9 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 58 บาท ซึ่งเรื่องนี้นับเป็นเรื่องที่ท้าทายผู้บริหารประเทศ ที่ต้องยกระดับรายได้และความเป็นอยู่ของชาวไนจีเรียให้ดีขึ้นในอนาคต แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของประเทศไนจีเรียก็คือจำนวนประชากร ปัจจุบันหลายประเทศโดยเฉพาะในยุโรปและเอเชียกำลังประสบกับปัญหาการลดลงของจำนวนประชากร แต่ไม่ใช่ที่ไนจีเรีย ในปี 2018 สัดส่วนของผู้หญิงไนจีเรีย 1 คน สามารถให้กำเนิดบุตรได้ 5.4 คน ทำให้ที่นี่เป็น1ใน 10 ประเทศที่มีอัตราการเกิดสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก พอเรื่องเป็นแบบนี้จึงทำให้คาดการณ์กันว่าในปี 2050 ประชากรในไนจีเรียจะเพิ่มกว่าเท่าตัวเป็น 402 ล้านคน และถ้าอัตราเกิดยังเป็นแบบนี้อยู่ภายในปี 2100 จำนวนดังกล่าวจะเพิ่มขึ้นไปถึง 914 ล้านคน และไนจีเรียจะกลายเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดอันดับ 3 ของโลก ตามหลังจีนและอินเดีย
ครับที่นักเรียนได้ชมจบไปแล้วนั้นคือลักษณะทางเศรษฐกิจของประเทศไนจีเรีย ซึ่งเป็นประเทศในแถบทวีปแอฟริกาตะวันตก และเป็นประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในทวีปแอฟริกานะครับ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้ลักษณะทางเศรษฐกิจของทวีปแอฟริกาในด้านต่างๆกันบ้างนะครับ การเพาะปลูก ประชากร60%ของทวีปแอฟริกาอยู่ในภาคเกษตรกรรม ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการทำเกษตรเพื่อยังชีพ พืชที่สำคัญ เช่น ข้าวสาลี กาแฟ ปาล์มน้ำมัน ยางพารา ข้าวโพด อ้อย ยาสูบ เป็นต้น แหล่งเพาะปลูกสำคัญอยู่บริเวณที่ราบตอนเหนือของทวีป ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โดยแบ่งการเพาะปลูก ตามเขตต่างๆ ดังนี้ เขตร้อนชื้น โกโก้ พืชสำคัญอย่างอื่นได้แก่ เผือก มัน ปาล์มน้ำมัน กาแฟ ถั่วลิสง อ้อย ยางพารา เขตลุ่มน้ำไนล์ได้แก่ ฝ้าย ชา อินทผลัม ข้าวฟ่าง เขตเมดิเตอร์เรเนียน ได้แก่ องุ่น ส้ม มะกอก อินทผลัม เขตอบอุ่นชื้น เหมาะแก่การเพาะปลูกข้าวสาลี ข้าวโพด และผลไม้ การเลี้ยงสัตว์ ส่วนใหญ่เป็นการเลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อน แต่ก็มีการเลี้ยงแบบฟาร์มปศุสัตว์ ซึ่งมักทำกันในบริเวณทุ่งหญ้าเขตอบอุ่น สัตว์เลี้ยงที่สำคัญของแอฟริกา ได้แก่ โคพันธุ์พื้นเมือง เป็นโคเขายาวที่ใช้แรงงานและใช้เนื้อเป็นอาหาร โคพันธุ์ต่างประเทศ เลี้ยงเพื่อใช้เนื้อและนม นอกจากนี้ยังมีแพะและแกะ อูฐ ลา เป็นต้น แหล่งเลี้ยงสัตว์ที่สำคัญได้แก่ บริเวณทุ่งหญ้าเขตอบอุ่น และทุ่งหญ้าเวลในสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ และเขตที่สูงทางตะวันออกในประเทศซูดาน แทนซาเนีย เคนยา เอธิโอเปีย เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการล่าสัตว์ พวกปิกมี่และพวกบุชแมน ยังดำเนินชีวิตด้วยการล่าสัตว์เพื่อนำงาช้างและนอแรดไปขาย การทำประมง การทำประมงน้ำเค็มในทวีปแอฟริกาเกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย โดยส่วนใหญ่ยังใช้เรือขนาดเล็ก และเทคโนโลยีในการจับสัตว์น้ำยังไม่ทันสมัย ขณะที่ประมงน้ำจืดมีการจับสัตว์น้ำเพื่อบริโภคในชีวิตประจำวันเป็นส่วนใหญ่ บริเวณที่มีการทำประมงน้ำเค็มมาก เช่น น่านน้ำในเขตทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ชายฝั่งด้านตะวันออกของอ่าวกินีเป็นต้น ซึ่งบริเวณที่เรียกว่าอากาลัสแบงก์เป็นแหล่งที่มีปลาชุกชุมอย่างมาก การทำประมงในประเทศแอฟริกาใต้ จับปลาได้มากที่สุดในทวีปนี้ การทำป่าไม้ ทวีปแอฟริกามีป่าไม้ขนาดใหญ่สมบูรณ์ ทำให้มีการทำป่าไม้อย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะในประเทศที่เศรษฐกิจไม่ดี จะมีการทำป่าไม้กันมาก โดยตัดเป็นไม้ซุง และไม้แผ่นแปรรูปส่งออก ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมา ประเทศที่มีการทำป่าไม้มาก เช่น ประเทศแกมเบีย ไนเจอร์ สาธารณรัฐแอฟริกากลาง คองโก แคเมอรูน เป็นต้น การทำป่าไม้ บริเวณชายฝั่งอ่าวกินี และลุ่มน้ำคองโก เป็นแหล่งป่าไม้เมืองร้อน การทำเหมืองแร่ในทวีปแอฟริกา ยังคงใช้แรงงานคนเป็นหลัก เนื่องจากมีต้นทุนค่าแรงถูก แร่และแหล่งแร่ที่สำคัญของทวีปแอฟริกา เช่น ทองคำ เพชร เหล็ก แมงกานีส ถ่านหิน ในสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ นิกเกิล เพชร เหล็ก ในบอตสวานา ถ่านหิน ฟอสเฟต ในคองโก น้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติ ในประเทศไนจีเรีย แอลจีเรีย อียิปต์ ซูดาน และลิเบีย เป็นต้น การผลิตสินค้าอุตสาหกรรมในทวีปแอฟริกายังมีขนาดเล็ก และมีน้อย เนื่องจากปัจจัยความพร้อมทางด้านสาธารณูปโภคพื้นฐาน ตลาดมีกำลังซื้อต่ำ ขาดแคลนเงินทุน เทคโนโลยี และทักษะฝีมือแรงงาน อุตสาหกรรมที่สำคัญของทวีปแอฟริกา เช่น อุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร สิ่งทอ น้ำตาลทราย เฟอร์นิเจอร์ไม้ การทำเครื่องประดับ การท่องเที่ยว เป็นต้น ประเทศที่มีการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมที่สำคัญ เช่น สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ซึ่งเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าทางอุตสาหกรรมมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีลิเบีย มาดากัสการ์ คองโก แทนซาเนีย เป็นต้น สินค้าส่งออกที่สร้างรายได้อย่างมากให้ทวีปแอฟริกาได้แก่ ทรัพยากรธรรมชาติและผลผลิตทางการเกษตร เช่น ปิโตรเลียม อัญมณี ปาล์มน้ำมัน กาแฟ เป็นต้น โดยมีตลาดส่งออกที่สำคัญคือ ประเทศในยุโรป สหรัฐอเมริกา ประเทศอาหรับในตะวันออกกลาง จีน ญี่ปุ่น และอเมริกาใต้ สินค้านำเข้าที่สำคัญของทวีปแอฟริกา เช่น ข้าว ธัญพืช อาหารสำเร็จรูป เครื่องนุ่งห่ม อุปกรณ์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นต้น การคมนาคมขนส่ง การคมนาคมขนส่งทางบก ทางถนน มีเส้นทางถนนที่ดีเฉพาะในเขตเมืองหลวง หรือเมืองที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ เช่น ในประเทศโมร็อกโก แอลจีเรีย อียิปต์ บริเวณชายฝั่งแอฟริกาตะวันตก ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจทางตอนใต้ในสาธารณรัฐแอฟริกาใต้เป็นต้น ส่วนถนนเชื่อมระหว่างเมืองมีมาตรฐานต่ำ และมีปัญหาในเรื่องความปลอดภัยในการเดินทาง ถนนในทวีปแอฟริกาส่วนใหญ่เป็นถนนลูกรังที่ไม่ได้มาตรฐาน ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นอุปสรรคต่อการสร้างถนนและทางรถไฟ การสร้างเส้นทางคมนาคมจึงไม่คุ้มค่าต่อการลงทุน ทางรถไฟ เส้นทางรถไฟยังมีน้อยและยังมีปัญหาในเรื่องมาตรฐาน โดยประเทศที่มีเส้นทางรถไฟสำคัญหลายสายได้แก่ สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ซิมบับเว แทนซาเนีย ซูดาน และบูร์กินาฟาโซ โดยประเทศแอฟริกาใต้เป็นประเทศที่มีเส้นทางคมนาคมขนส่งหนาแน่นกว่าทุกประเทศ การคมนาคมขนส่งทางน้ำ การขนส่งทางเรือยังไม่หนาแน่น เนื่องจากปริมาณสินค้าน้อย และบางครั้งเกิดปัญหาการปล้นเรือของโจรสลัด โดยเฉพาะบริเวณอ่าวเอเดน และน่านน้ำโซมาเลีย เมืองท่าที่สำคัญในทวีปแอฟริกา เช่น เมืองท่าเดอร์บันของสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดของทวีป เมืองท่าอเล็กซานเดรียของประเทศอียิปต์ เมืองท่ามันโรเวียของประเทศไลบีเรีย เป็นต้น เส้นทางทางทะเลมีความสำคัญต่อทวีปแอฟริกามาก เพราะทวีปตั้งอยู่ในเส้นทางเดินเรือระหว่างทวีปยุโรปกับทวีปเอเชีย และทวีปยุโรปกับทวีปออสเตรเลีย จึงมีการปรับปรุงท่าเรือน้ำลึกเพื่อให้รับส่งสินค้าได้สะดวก แม่น้ำที่ใช้ในการคมนาคมขนส่งมากที่สุดในทวีปแอฟริกาได้แก่ แม่น้ำคองโก การคมนาคมขนส่งทางอากาศ ปัจจุบันการเดินทางทางอากาศของประชากรแอฟริกันมีการขยายตัวมากขึ้น เนื่องจากค่าโดยสารถูกลง และมีการแข่งขันกันของสายการบินหลายสาย แต่ยังมีท่าอากาศยานนานาชาติที่มีขนาดใหญ่และได้มาตรฐานน้อย ท่าอากาศยานที่สำคัญของทวีปแอฟริกา เช่น ท่าอากาศยานไคโรของประเทศอียิปต์ ท่าอากาศยานโมฮัมเหม็ดที่ 5 ของโมร็อกโก ท่าอากาศยานแอดดิสอาบาบาของเอธิโอเปีย ท่าอากาศยานโออาร์เทมโบ สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ เป็นต้น ครับ ในปัจจุบันนี้ได้มีความร่วมมือจากประเทศในทวีปแอฟริกา ประเทศในทวีปยุโรป และองค์การสหประชาชาติ เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาเศรษฐกิจของทวีปแอฟริกา ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจได้แก่ มีความร่วมมือทางเศรษฐกิจในทวีปแอฟริกา และพยายามชักชวนให้นักลงทุนทั่วโลกเดินทางไปลงทุนในประเทศต่างๆ ในทวีปแอฟริกามากขึ้น มีการเพาะปลูกธัญพืชที่หลากหลายมากขึ้น โดยการส่งเสริมการพัฒนาพันธุ์พืชที่เติบโตได้ดีในพื้นที่แห้งแล้ง มีการผลิตสินค้าแปรรูปในการส่งออก และส่งเสริมการพัฒนาสินค้าอุตสาหกรรม ครับสำหรับการเรียนรู้ในเรื่องลักษณะทางเศรษฐกิจของทวีปแอฟริกาในวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ